อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม อามิ ครับลำดับต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าฉันโชคกันไว้ข้างใน ในส่วนของ ช่วงเวลาที่เราจะรอเวลาความบันเทิงความสุขแล้วก็ถือเป็นการบวงสรวงแก่พระแม่ย่านางด้วย
ไม่น้องป้อง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนางฟ้าตั้งแถวอยู่เลย
หลังยกหน้ายังไม่ตุกเปียไปไหนแล้วเอาไปไปไป เที่ยวเลยนะพระอยู่หลัง อยู่หลังอยู่หน้าพระทำตัวแล้ว เดินเดินไปเลยนะ ระวังระวังสายไฟ
ละลายตัวเวลา
รออยากเป็นนักร้องอยู่ นิ่งไม่ดีไปกับเรือเรานี้นะ ด้วยด้วยด้วย อากายะด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อากายะ ไหลมาเข้ากระเป๋าใหญ่ๆ เบียงมานี่ก่อนแม่เบียงมานี่ก่อนแม่ เบียงมานี่เลยเบียงมานี่ว่าเบียงมานี่ ว่าเบียงมานี่ แม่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 